บ่มีแดดดอกเพื่อนๆ แต่ว่าฮ้อนฮ้อนจ้ะ ยายทองยู้รถมาฮอดสวน เซาแงบๆ ชีวิตของครีเอเตอร์ทำสวนเนาะจ้ะเนาะ อุปกรณ์การมาสวน ที่ขาดไม่ได้คือขาตั้งกล้อง แล้วก็ขี้หมูเนาะจ้ะเนาะ ขี้หมูยายทองสิมาเอามาปรับปรุง บักเขือป่านี่จ้ะ บักเขือป่านี่ ตอนหน้าแล้ง ตอนหน้าแล้งยายทองได้ปล่อยเขาถิ่มจ้ะ มึงหมากเขาแห้งค่ะ ปล่อยเขาถิ่มแบบว่าบ่มาจักเทื่อแบบนี้แหมจ้ะ บ่มาสนใจ เพราะว่ายายทองอันเฮ็ดสวนผู้เดียว บัดนี้ยายทองเฮ็ดบ่ไหว ยายทองเลยว่า โอ้ ปล่อยมันถิ่มซะ คันมันบ่ยังก็สิเอาอันกล้วยมาปลูกใส่จังซี่แหมจ้ะ บัดนี้มื้อนี้ยายทองจังใดคือย่างมาเนาะจ้ะ ย่างมา มาเห็น มึงดูจ้ะ เขากะป่งยอดขึ้นมาเพื่อนๆ เขาป่งยอดต้นเขาก็สดใสอยู่ ยายทองก็เลยสิมาปรับปรุงมาถากหญ้า ถากหญ้าแล้วก็สิเอาอันขี้หมูใส่จ้ะ เอาขี้หมูใส่ ขี้หมูก็หมักมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่คือขี้หมูหมักของยายทองเนาะจ้ะ หมักกะหมักผสมกันกับแกบ ถ้าเฮาบ่เอาผสมกันกับแกบ เขาจะเป็นฝุ่นขี้หมูแล้วเขาก็สิบ่อนโป่งบ่อน เขาสิกั้นน้ำไว้ เขาสิเฮ็ดให้น้ำลงไปบ่ฮอดรากบักเขือจังซี่แหมจ้ะ ยายทองก็ใส่บ่หลายดอก ใส่ต้นละกอบนะจ๊ะเนาะ อันนี้คือป่าบักเขือเพื่อนๆ ปลูกไว้ตั้งแต่ตอนหน้าแล้ง คันว่าสิปล่อยถิ่มก็คือว่าเป็นตาเฮ็ดเอาอยู่นี่แหมจ้ะ มึงดู เขากำลังป่งยอดเพื่อนๆ กำลังป่งยอด กะหลายอยู่เด้อจ้ะ กะหลายอยู่ ปลูกก็พอได้อยู่ได้กินแบบนี้แหมจ้ะ เพราะว่ายายทองจะเป็นคนมักกินบักเขือ ถ้าเฮาบ่ปลูก เฮาก็ไปซื้อเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ซื้อเพิ่นก็กินแบบชิดๆ กินแบบบ่สบายใจ มึงดูจ้ะ ยอดเขียว ยอดเขียว ป่งออกมายอดสอใส แล้วก็ป่งออกมาก็มีดอกออกมานำจังซี่แหมจ้ะ ยายทองก็เลยมีแรงบันดาลใจ โอ้ มาเห็นแล้วต้องเฮ็ดเอาจังซี่แหมจ้ะ เพราะว่ากลัวว่าเฮาสิปลูกได้ส่ำนี้เนาะจ้ะ บักเขือป่านี่ยายทองก็เก็บ เก็บกิน เก็บมัน ทั้งได้ขายแหมเพื่อนๆ เหลือกินก็ได้ขาย ขายไปหลายรอบแล้วเด้นี่จ้ะ มึงดู บัดนี้มันแล้งแล้ง ส่วนหนังยายทองก็เลยบ่ได้มาข้างนี้เนาะจ้ะ มันสวนมันหลาย สวนมันหลายแล้วเฮาก็เป็นผู้หญิงทำสวนโตคนเดียวจังซี่ เฮาก็เลยบ่ไหวจังซี่แหม ยายทองก็เลยว่า เออ ปล่อยไว้นี่ละ หาแท้มันรอดก็ค่อยเฮ็ดเอาหน้าฝนว่าซั่น นี่ฝนตกมาสองเทื่อเพื่อนๆ ฝนตกมาสองเทื่อ ยายทองก็เลยมาเห็นงามแบบนี้ บัดนี้ง่าแห้งๆ แบบนี้ ยายทองก็สิเอามีดตัดมาหนีบออกนะจ๊ะเนาะ นี่ หนีบแต่งเขาออก แต่งสวยแต่งงามดูจ้ะ ต้นใสๆ ต้นเขียวๆ เพื่อนๆ ยายทองขออนุญาตเพื่อนถากหญ้าให้บักเขือก่อนจ้า ก็สิไปถากทางพุ้นละจ้า ทางฮ่มๆ พุ้นละ ทั้งเว้าทั้งเมื่อย เพื่อนๆ ยู้ขี้หมูมาแต่ไกลๆ เนาะจ้ะเนาะ ขออนุญาตจ้า